สร้างตำนานใหม่ที่คนไทยคุ้นเคย Milli ขึ้นเวที Coachella อีกครั้ง โชว์สร้างตำนานใหม่ที่คนไทยคุ้นเคยกันดี เป็นศิลปินเดี่ยวไทยคนแรกบนเวทีระดับโลก Coachella 2022 สำหรับดนุภา คณาธีรกุลหรือ Milli นักร้องแรปเปอร์สาวสวยวัย 19 ปี ที่ก่อนหน้านี้ได้ขึ้นเวที Coachella ร้องเพลงดังให้แฟนๆได้ฟัง ที่เด็ดอยู่ที่โชว์แรปถึงเมืองไทยและกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์ ล่าสุดในเทศกาลดนตรี Coachella สัปดาห์ที่ 2 Milli ได้เรียกเสียงฮือฮาอีกครั้ง ด้วยการนำท่าเต้นแอโรบิกในบีทและดนตรีที่คนไทยคุ้นเคยกันดี ให้ชาวต่างชาติได้ดูกัน นับว่าเป็นการเยือนเวที Coachella ที่สร้างตำนานใหม่ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ